สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่กำลังรับชมช่องอธิภัทร นนทภานะครับ แล้วก็ฝากอีกหนึ่งช่องนะครับ ช่อง phimlada สามหกห้า นะครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมาที่โรงเรือนครับ โรงเรือนเดี๋ยวเป็นอะไรพาเข้าไปดูด้านในครับ โรงเรือนก็ติดอยู่ตัวบ้านนี่แหละครับนี่แหละครับ ในครัวที่ผมทำกับข้าวทุกวันนะครับ นี่ครับ อันนี้เราไปดูนะครับว่าในครัว นอกครัวนะครับ ในโรงเรือนมีอะไรครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ เปิดเข้ามาเลยครับ นี่โอเคครับท่านผู้ชมครับ เราก็มาเจอกับเจ้าของ นี่เป็นแคคตัสนะครับนี่ครับ เราดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะครับ แคคตัสหลากหลายสายพันธุ์นะครับ นี่ครับ อาจารย์พิมพ์เขาปลูกนะครับ ชอบแคคตัสนะครับ วันนี้มาดูอาจารย์พิมพ์เขารดน้ำต้นไม้นะครับ รดน้ำแคคตัสนะครับ ตอนนี้ช่วงเย็นแล้วเราก็จะไม่เห็นดอกนะครับ ถ้าอยากดูดอกก็ต้องมาช่วงบ่ายๆนะครับ ท่านผู้ชมครับ
มีบ้าง
ก็มีบ้างนิดหน่อยครับ มีบ้างนิดหน่อยนะครับ มีหลากหลายสายพันธุ์ครับ มีเยอะแยะเลยครับท่านผู้ชมครับ เราพาดูรอบๆโรงเรือนครับ นี่ครับ
จะเดี๋ยวจะแบ่งปันแล้วค่ะ ก็คือจะจะเคลียร์โรงเรือน
อ๋อ
โซนนี้
ครับ
โซนที่เป็นยิมเขียวอะค่ะ
เพราะว่าเขาเยอะแล้วเนาะ น้องเขาเยอะแล้ว แล้วก็ที่
อืมค่ะ
ที่ต้นเล็กๆก็ยังอีกเยอะเนาะ
ใช่ค่ะ จะได้เอาต้นเล็กลงไงเนี่ยดอกก็ยังมีอันนี้ยิมโน
นี่ บอกบอก เอฟ ซี หน่อยเคล็ดลับการรดน้ำทำไงครับ ตัวนี้เขาชอบน้ำเยอะไหม
อันนี้ชอบเยอะค่ะ ยิมโน
อ๋อ เรารดน้ำแบบนี้เลยเนาะ รดให้ฉ่ำๆให้เต็มหมดเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ อ่ารดให้ชุ่มเลยค่ะ
อืม รดให้ชุ่มให้ฉ่ำเลยเนาะ
ค่ะ ใช้ฝักบัวที่แบบมีเป็นร้อยๆรูอะค่ะ
เป็นฝอยเนาะเป็นละอองฝอยนะ
ใช่ค่ะ
โอเค มาดู
แล้วก็อันนี้ยิมโนด่าง ยิมโนเขาจะออกดอกตลอด อันนี้ช่วงนี้ก็คือพักแล้วค่ะ
อ๋อ
ช่วงพักก็คือ
ช่วงพักดอก
ใช่ ก็คือ
เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ
เขา
วิธีรดน้ำเนี่ยนะครับ ก็รดอย่างนี้เลย
ลด
อันนี้ชวน อ่า เรา เราสามารถที่จะไปรดอย่างอื่นแบบเดียวกันนี่ไหม หรือว่าการรดมันจะต่างกันไปไหมแต่ละสายพันธุ์
เอาลดอย่างนี้ได้เลยค่ะ
ได้เลยเนาะ
ค่ะ ก็คือลดให้เขาชุ่มแล้วให้น้ำไหลออกข้างล่างแล้วก็ข้างบนเต็มเนี่ยค่ะ
อืม
ยิมโนเนี่ยเขาชอบเขาต้องอยู่ในโซนเนี่ยดูโรงเรือนข้างบน
อ่า เดี๋ยวดูโรงเรือนนะครับ
อยู่ในโซนที่พรางต้องพรางแสง
นี่ครับ เป็นโรงเรือนแบบปิดไม่ให้ ไม่ให้แมลงไม่ให้อะไรเข้านะครับ นี่ครับ
โรงเรือนปิดเนาะ
นี่ครับ นี่ครับ
ค่ะ ยิมโนเขาชอบผิวเขาถึงจะสวยค่ะ
หลังคา
ส่วนตรงกลางจะเป็นพวกสกุลแมมค่ะ
หลังคา อ๋อในอันไหนอันไหนแมม
เบสโต แมมก็พวกนี้ค่ะ
พวกนี้นะ อ๋อนี่นี่อุ้ยเขียวสวยจังเลย
แมมนะคุณทีต้องเดินอาจารย์ทีต้องเดินไปตรงกลางนั่นน่ะนั่นก็แมมค่ะพวกที่กระถางโตนะคะนั่นแหละพวกนี้
นี่ครับท่านผู้ชมครับ
กระถางโตนะคะ
นี่นะ โอ้โหตัวนี้ชื่อแมมเหรอ
ค่ะ
แมมแมมน้องแมม
แมมมินาเลียมันก็จะมีหลายอย่าง
ไอ้มีดอกตะปุด้วยนี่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 
ตะมุตะมิ
<laughs> ตะมุตะมินี่ครับท่านผู้ชมครับ
นั่นแหละที่มาของคำว่าตะมุตะมิเล็กๆน่ารัก
ตะมุตะมิ อันนี้อันนี้ก็คือเราสามารถไปแยกโอ้ไม่เป็นร้อยแล้วมั้งเนี่ยห้าสิบหกสิบได้ไหมเนี่ย
แยกได้ค่ะแต่ว่าเราชอบเป็น
อ๋อสไตล์เขา
เป็นฟอร์มกอ
สไตล์เขาฟอร์มกอก็คือถ้าจะให้สวยก็ต้องแบบนี้ใช่ไหม ถ้าเดียวต่อเดียวนี่
ค่ะเดี๋ยวต้องแยกกระถางแล้วเต็ม
แยกแยก พอพอเราเอาไปแยกอันเดียวเดี๋ยวเขาก็จะออก มาใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อนี่นี่
ไปขยับกระถางอันไหนที่ว่าริมริมก็จะแยกออกได้มั้ง
อืม อืมเดี๋ยวเราดูเมื่อกี้เราก็เห็นวิธีการรดน้ำแล้วนะครับท่านผู้ชมครับทีนี้เราก็มาดูว่ามีอะไรบ้างเนาะ
ใช่ถ้าปริมาณเยอะต้องลดอย่างนี้ละค่ะ
ครับ
แต่ถ้า กระถางสองกระถางก็สามารถใช้ กระกระถางสองกระถางสามารถใช้แก้วน้ำลดจากด้านบนลงไปเลยแล้วให้น้ำ
<laughs> แต่อันนี้คงไม่ไหว <laughs> เพราะว่าปริมาณเยอะมากเต็มโรงเรือนครับ
ใช่ค่ะหรือไม่งั้นก็ใช้ฝักบัวเล็กๆอะค่ะที่เขามีจำหน่ายสำหรับ รดอะนะ
เราจะรดน้ำบ่อยแค่ไหนครับ
เออ ถ้าเป็นยิมโนเขียวอะยิมโนเขียวพวกเนี้ยนะคะก็ลดได้ สามถึงห้าวันก็ลดได้แล้วค่ะหรืออาทิตย์หนึ่งเนี้ยค่ะ
อ๋ออาทิตย์หนึ่งรดน้ำครั้งหนึ่ง
ใช่ แต่ต้องลดชุ่มๆส่วน อันนี้ก็อาทิตย์หนึ่งส่วนมากก็จะอาทิตย์หนึ่งค่ะ
อาทิตย์ละครั้งเนาะ
ถ้าหน้าแล้งไอ้ยิมโนต้องถี่หน่อยค่ะไม่งั้นเดี๋ยวจะเหี่ยว
อ๋อโอเคครับแสดงว่าเขาต้องการน้ำ ตอนนี้อุณหภูมิต้องต้องได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็สังเกตโรงเรือนเรานะครับท่านผู้ชมครับ
ใช่ ถ้าอุณหภูมิไม่ได้ดอกไม่ออกแดดถ้าไม่ถูกแดดดอกจะไม่ออกค่ะนะค่ะนั่นก็แมมค่ะ
นี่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 ให้ดูอันนี้นี่นี่เห็นไหมครับเห็นดอกไหมครับท่านผู้ชมครับ
แมมขนนกค่ะ
เขาเรียกแมมขนนก
ใช่ไอ้ฟูฟูถัดถัดไปแมมขนแมวค่ะ
อืมสวยมากเลย อันนี้ขนแมว
ค่ะ
นี่ขนแมวนี่ขนนก
ใช่ส่วนขนแกะเอ่อกำลังเอาไปจะเปลี่ยนกระถางอันนี้พวกแมมอันนี้แมมนกคูกค่ะ
อือหือ โอเค แมมนกฮูก โอ้โห เดี๋ยววันหลังนะครับจะพา เอฟ ซี มาเจาะทีละอย่างทีละอย่างหรือว่า หรือว่า เอฟ ซี ท่านใดนะครับที่อยากจะรู้ลึกรายละเอียดการดูแลนะครับก็เข้าไปติดตามนะครับใน ช่อง YouTube พิมพ์ลดาสามหกห้าครับเดี๋ยวผมจะพิมพ์ช่องไว้นะครับใน อ่า YouTube ของผมเองนะครับในช่องของผมนะครับ อ่านี่เรามาดูเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมครับหลายท่านอาจจะชอบ แบบนี้ก็คือก็คือที่เป็นพวกเรา เป็นเขาเขาเป็นฝักครับเนี่ยเป็นฝักแล้วเขาจะมีเมล็ดนะครับ
ผสมติดฝัก
ผสมติดฝักแล้วนะครับ เอฟ ซี ท่านใดที่อยากจะดูวิธีการผสม ผสมดอกนะครับให้ได้ฝักแบบนี้นะครับก็เข้าไปกดติดตามนะครับเข้าไปกดดูได้นะครับในช่องพิมพ์ลดาสามหกห้านะครับ
คลายเครียดได้ค่ะ
ครับ ประโยชน์ของ ประโยชน์ของแคคตัสนี่คลายเครียดเนาะ
ก็
แก้โรคซึมเศร้าได้
ใช่มันมีความสุข
ครับ
เห็นเขาเจริญเติบโตมีดอก
นี่นะครับ ส่วนราคานะครับราคาก็
ขึ้นลงตามกลไกตลาด
ขึ้นลงตามกลไกตลาดนะครับก็จะมีตั้งแต่หลัก สิบถึงหลักร้อยหลักพันนะครับในสวนของเราหลักหมื่นนะครับตัวนี้ก็
ก็หลักหมื่น
ท่านผู้ชมก็อยู่ที่ความชอบของแต่ละบุคคลนะครับ
ค่ะ
นี่ครับ
ส่วนแบบว่า อ่าต้นสวยๆจริงๆอะไรเงี้ยนะถ้าเอาไปในห้องประมูลหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะก็จะขึ้นเป็น หกเจ็ดหลัก
อ๋อครับผมโอเคครับ แล้วก็ดูไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมครับ
ของแบบนี้อยู่ที่ความพอใจค่ะ
ใช่ครับ
อยู่ความสุขของแต่ละคน
คือคือถ้าเราชอบอะราคาเท่าไหร่ก็ไม่เกี่ยงแต่ถ้าคนที่ไม่เล่นคนที่ไม่รู้จักไม่ชอบ ให้เฉยๆฟรีๆเขาก็ไม่เอาครับ มันอยู่ที่ความชอบนะครับ เรื่องราคานะครับ เขาเรียกว่าอุปสงค์อุปทาน
ใช่มันก็จะเป็นไม้สะสมไงคะ
ครับ demand demand supply ครับพวกนี้เป็นไม้สะสมครับคือ ถ้าหลงเข้าไปแล้วก็ออกยากครับพวกนี้
เสียดาย
อย่างอาจารย์พิมพ์เนี่ยคนมาถามซื้ออาจารย์พิมพ์เขาไม่ค่อย เขาไม่ค่อยพูดด้วยนะครับ <laughs> เขาบอกต้นนี้ก็ชอบต้นนี้ก็ชอบเนี่ยครับท่านผู้ชมเยอะมากเลย ไอ้ไอ้เล็กๆอย่างเงี้ยก็คือที่อาจารย์พิมพ์เขาเพาะนะครับเนี่ย เนี่ยครับนี่น้อยๆนี่ครับเขาเพาะเพาะไว้ครับเดี๋ยวก็จะไปแยกแล้วครับทีนี้ นี่ครับท่านผู้ชมครับเนี่ยเห็นไหมครับ ถ้าอยากจะรู้ลึกนะครับก็เข้าไปติดตามนะครับในช่องพิมพ์ลดาสามหกห้าครับท่านผู้ชมครับ
ไม่มีเวลาแล้วเนี่ย โอ้โห
ตอนนี้ครับ
นานมากแล้วไม่ได้แยก อันนั้นซื้อมาหลายปีแล้วค่ะ สามปีได้แล้วมั้งอ่ะสองสามปีได้
โอเคนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับ อี พี นี้นะครับก็เอาไว้คร่าวๆประมาณนี้ก่อน อี พี นี้ก็จะเป็นการ มาดูนะครับในโรงเรือนอาจารย์พิมพ์เขารดน้ำนะครับโน่นครับเห็นแวบๆหน่อย <laughs> อาจารย์พิมพ์ทักทาย เอฟ ซี แวบๆหน่อยบ๊ายบายนะ
สวัสดีค่ะขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ
โอเคครับ ครับยังไงก็จะแปะช่องไว้นะครับช่องพิมพ์ลดาสามหกห้านะครับท่านที่อยากจะ ติดตามสนใจในเรื่องของการดูแลนะครับแคคตัสนะครับตั้งแต่เป็นเมล็ดนะครับเนี่ยแล้วก็มาเพาะเล็กๆนะครับจนถึงการดูแล นะครับ การดูแลการปลูกการเตรียมดิน การรักษาโรคนะครับการรดน้ำนะครับท่านผู้ชมครับโอเคครับสำหรับ อี พี นี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับก็ขอบคุณช่องพิมพ์ลดาสามหกห้าที่ให้มาถ่ายทำนะครับวันนี้ครับโอเคครับเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับ